ชีวิตที่เปลี่ยนแปลง การใช้ชีวิตของคนในแต่ละช่วงเวลามีความแตกต่างกัน การใช้ชีวิตของคนเรามีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความเปลี่ยนแปลงตามวันเวลาที่ผ่านไป ทำให้มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นแทนสิ่งเก่า การเปลี่ยนแปลงมีข้อดีนะคะ เช่น ทำให้สะดวกสบายมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงมีข้อเสียนะคะ เช่น เมืองขยายเร็วเกินไป ทำให้อากาศเสีย เราต้องรู้จักปรับตัวให้ทันต่อสิ่งใหม่ๆ และยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง และใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ ซึ่งการใช้ชีวิตในแต่ละช่วงเวลาอาจมีความแตกต่างกันไปนะคะ สมัยปู่ย่าตายายและพ่อแม่ของนักเรียนเป็นเด็ก ย่อมแตกต่างจากชีวิตของนักเรียนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนเล่นหุ่นยนต์ แต่ปู่ย่าตายายของนักเรียนเล่นลูกหิน ลูกข่าง นักเรียนนั่งรถไปโรงเรียน แต่ปู่ย่าตายายของนักเรียนนะคะ เดินไป นั่งเรือ นั่งรถลาก หรือขึ้นรถรางค่ะ วันเวลาที่ผ่านไปนะคะ แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง สภาพการดำเนินชีวิตและสิ่งแวดล้อมค่ะ อย่างเช่น บ้านเรือนเปลี่ยนจากบ้านไม้ บ้านเรือนไทย เป็นบ้านสมัยใหม่ สร้างด้วยอิฐ ปูน การเดินทางนะคะ เปลี่ยนจากเกวียน มาเป็นรถยนต์ รถไฟ และเครื่องบินค่ะ ของใช้นะคะ จากเตาถ่าน เปลี่ยนมาใช้เป็นเตาแก๊สค่ะ ในสมัยก่อนเราจะใช้เตารีดถ่าน แต่เดี๋ยวนี้เราใช้เตารีดไฟฟ้าแทนค่ะ เมื่อก่อนคนจะนิยมใช้ตะกร้าที่ทำจากไม้ไผ่และหวายในการใส่ของเวลาไปเดินซื้อของในตลาด แต่เดี๋ยวนี้นะคะ ก็จะใช้ถุงแทนตะกร้าค่ะ ตะเกียงน้ำมันก๊าซค่ะ เมื่อก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้ จึงใช้ตะเกียงจุดไฟให้แสงสว่างค่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองและสภาพแวดล้อมนะคะ ทำให้ผู้คนเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตมากค่ะ ดังนั้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงทำให้คนเราเนี่ยต้องปรับตัวให้ทันต่อสิ่งใหม่ๆ ยอมรับในสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนไป และเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ